สวัสดีครับช่วงนี้หลายประเทศมีการซ้อมรบซึ่งก็เป็นปกตินี้อยู่แล้วก็เพื่อเตรียมความพร้อมหรือว่าสร้างความเข้าใจในการปฏิบัติงานจะเป็นการซ้อมร่วมหรือว่าซ้อมเฉพาะอย่างน้อยที่สุดก็เสริมสร้างประสบการณ์นะครับส่วนการรบจริงอันนี้ก็อีกแบบแล้วแต่สถานการณ์สิงคโปร์เป็นประเทศหนึ่งที่มีกองทัพอากาศที่แข็งแกร่งตอนนี้ก็พูดได้เลยว่าเป็นเบอร์หนึ่งของอาเซียนหลายคนก็ไม่เข้าใจว่าประเทศเล็กๆจำเป็นต้องมีเยอะขนาดนั้นเลยเหรอครับเพราะว่าสิงคโปร์เนี่ยเป็นทางผ่านในการเดินเรือถ้าเกิดการต่อสู้กองทัพเรือต่างๆก็ต้องผ่านบริเวณนั้นแน่นอนว่าสิงคโปร์นี้อยู่ข้างตะวันตกก็เท่ากับว่าตะวันตกควบคุมทางเข้าออกในทะเลจีนใต้ได้สิงคโปร์ก็ได้รับการสนับสนุนมากอันนี้ถ้าพูดแบบตรงๆนะครับก็คือถ่วงดุลอำนาจในภูมิภาคซึ่งสิงคโปร์จำเป็นต้องรับหน้าที่นี้ถึงแม้ว่าโดยธรรมชาติแล้วสิงคโปร์แทบไม่มีศัตรูเลยแค่ผิดใจกับมาเลบ้างแต่ก็ไม่ถึงขั้นคิดลงไม้ลงมือกันนะครับ เครื่องบินรบของสิงคโปร์มีค่อนข้างเยอะแทบไม่มีที่จอดจนต้องเอาไปจอดนอกประเทศก็มีนะครับสิงคโปร์มี F-15E Strike Eagle เครื่องบินโจมตีภาคพื้นสิงคโปร์จะใช้ชื่อว่า F-15SG มีอยู่ 40 ลำนะครับ F-16CD มี 59 ลำ F-35B ตอนนี้มี 8 ลำสั่งเพิ่มไปอีก 12 ลำอันนี้ก็ยังไม่รวม F5 รุ่นเก่าอีกนะครับเอาจริงๆอาเซียนเนี่ยมัดรวมทุกประเทศเรื่องเครื่องบินก็ยังสู้สิงคโปร์ประเทศเดียวนี้ไม่ได้โดยเฉพาะระบบอาวุธสิงคโปร์เหนือกว่าเยอะเปรียบเสมือนอิสราเอลในอาเซียนและที่สำคัญเนี่ยกองทัพของสิงคโปร์วางแนวทางกองทัพสูตรเดียวกับอิสราเอลก๊อปปี้มาเลยนะครับแล้วก็มีความร่วมมือกับอิสราเอลหลายคนไม่รู้ว่าสิงคโปร์เป็นประเทศที่ส่งออกยุทโธปกรณ์ด้วยในอาเซียนมีอยู่3ประเทศที่มี F16 ก็คือไทยสิงคโปร์อินโดนีเซียซึ่งสหรัฐนี่ไว้ใจนะครับแต่ว่าอินโดนีเซียเนี่ยมีเรื่องกับสหรัฐจนถูกตัดความช่วยเหลือเรื่อง F16 ไปเหลือแต่ไทยกับสิงคโปร์เท่านั้นที่ใช้ F16 แบบจริงจัง F16 ของสิงคโปร์จะใหม่กว่าไทยนิดหน่อยนะครับ หลายคนสงสัยว่าแล้วฟิลิปปินส์ทำไมไม่ได้ F16 ทั้งที่สนิทกับสหรัฐจริงๆฟิลิปปินส์เนี่ยถูกคว่ำบาตรในช่วงที่เป็นเผด็จการจากที่เคยรุ่งเรืองก็ตกต่ำลงไปยุทโธปกรณ์ก็ล้าหลังนะครับสหรัฐก็ไม่ให้เพิ่งจะมาดีกับสหรัฐไม่กี่ปีนี้เองเอาจริงสหรัฐก็จำกัดอาวุธไม่ให้เกินสิงคโปร์นี้อยู่แล้วล่าสุดมีรายงานว่า F-16C ก็คือ F16 รุ่นที่นั่งเดียวของสิงคโปร์ตกระหว่างบินขึ้นจากฐานทัพอากาศในสิงคโปร์เกิดปัญหาขึ้นกับเครื่องยนต์นะครับมีการแจ้งให้กับหอควบคุมทราบนักบินนี่สามารถดีดตัวออกมาได้นี่เป็นการสูญเสีย F16 ของสิงคโปร์ในรอบ 20 ปีครั้งสุดท้ายที่สิงคโปร์เสีย F16 ก็คือในปี 2547 ตอนนั้นสิงคโปร์ไปซ้อมฝึกบินตอนกลางคืนที่สหรัฐ ช่วงนี้เครื่องบินของตะวันตกได้เกิดอุบัติเหตุนี้บ่อยขึ้น แต่ว่าสิงคโปร์ก็ใช้ F16 เมื่อเกือบ 30 ปีแล้ว F16 อายุมากแล้ว แต่ก็ยังดีที่นักบินนี่ปลอดภัย แอดมินคิดว่าสิงคโปร์สนใจ F35A อยู่ในตอนนี้ อันนี้ถ้าเป็นแบบนี้นะครับ ถ้าสิงคโปร์ขอซื้อ F35A อันนี้ก็ไม่น่าจะยาก แต่ว่าต้องรอคิวหน่อย ส่วน F16 ก็คงต้องมีแผนปลดลงไป แต่ว่า F16 ของสิงคโปร์ก็ยังถือว่าใหม่ไม่เก่ามาก ก็คงต้องใช้ต่อไปอีกสักพักนะครับ ในเวลาไล่เลี่ยกันก็เกิดอุบัติเหตุเครื่องบินyak-130ของบังคลาเทศตก ในระหว่างการฝึกบินต่ำทำให้นักบิน2คนนี้เสียชีวิต เป็นการตกของyak-130เป็นครั้งที่ 4 ในรอบ 10 ปี มีการสอบสวนว่านักบินนี้หมดสติ หลังจากที่ดีดตัวจากเครื่องบินก่อนที่จะเสียชีวิต ดีดตัวได้ต้องลุ้นว่าจะรอดไหมนะครับ นักบินอีกคนนี้ตกไปในน้ำ เสื้อชูชีพไม่ทำงานอีกก็ไม่รอด บังคลาเทศซื้อyak-130มา 16 ลำ 10 ปีนี้ตกไปแล้ว 4 ลำ ถือว่าเปอร์เซ็นต์ตกนี่สูงมาก เป็นนักบินนี่อันตรายอยู่แล้วมีความเสี่ยงสูง และนักบินเป็นทรัพยากรบุคคลที่มีค่ามาก ถือว่าสิงคโปร์นี่โชคดี แต่ว่าบังคลาเทศนี่โชคร้าย ก่อนหน้านี้มีข่าวว่าบังคลาเทศสนใจยูโรไฟเตอร์ไทฟูนเกิดอุบัติเหตุแบบนี้ก็คงต้องตัดสินใจแล้วครับ บังคลาเทศมีเรื่องกับพม่าก็ไม่อยากใช้เครื่องบินของรัสเซียอีก ก็ต้องติดตามต่อไปว่าบังคลาเทศจะไปทางไหน จะเอาyak-130เครื่องบินฝึกบินเนี่ยมาเป็นเครื่องบินรบนี่ไม่ได้